สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้ที่พระเจ้าทรงนำเราทุกท่านเนาะให้เราได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็สัมผัสพระคุณความเมตตาความรักของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะคะ และนี่ก็เป็นเสียงจากคริสตจักรแม่สายเนาะวันนี้นะคะก็อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านในหัวข้อที่บอกว่าอย่าอ่อนละอาใจนะคะ ผ่านพระคำพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่142 ข้อที่ 3 นะคะ พระคำพระเจ้าได้กล่าวไว้ดังนี้บอกว่า เมื่อใจของข้าพระองค์อ่อนละอา พระองค์ทรงทราบทางของข้าพระองค์ ในวิถีที่ข้าพระองค์เดินไป เขาซ่อนกับดักไว้ ดักข้าพระองค์นะคะ พระคำของพระเจ้าในตอนนี้เนี่ยได้พูดถึงสิ่งที่ผู้เขียนในพระธรรมสดุดีเนี่ยเขารู้สึกคือเมื่อใจของเขาอ่อนละอา สิ่งที่เขา ได้เข้าใจคือพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทราบหรือรู้จากทุกหนทาง รู้จากชีวิตของท่าน รู้ทุกส่วนและรู้ทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับท่าน นะ ในที่นี้จึงบอกกับเราให้เราได้เข้าใจว่า บางทีสิ่งที่เราเผชิญเนี่ย ใช่มันทำให้เราอ่อนละอาใจ แต่ทีนี้เราต้องมาดูก่อนคำว่าอ่อนละอาใจในที่นี้นะคะ ในคำที่พระคัมภีร์มักจะใช้เนี่ยหมายความว่าอะไร คำว่าอ่อนละอาใจนะคะ ถ้าเราไปดูอีกเวอร์ชันหนึ่งนะ เป็นเวอร์ชันฉบับอ่านเข้าใจง่ายนะคะ ฉบับอ่านเข้าใจง่ายเนี่ยใช้คำว่า ท้อใจ นะคำว่าท้อใจ และถ้าเราไปอ่านฉบับ2011 เราจะเห็นคำว่าสิ้นหวัง เมื่อข้าพระองค์สิ้นหวังหรือท้อใจนั่นเอง ดังนั้นเวลาที่เราเผชิญหรือว่าเรารู้สึกถึงความอ่อนละอาใจของความรู้สึกท้อใจหรือความสิ้นหวังเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ อันตรายมากเลยนะคะ ที่เราจะสามารถที่จะไม่ควบคุมความรู้สึกของเรา และเราก็ปล่อยให้ความสิ้นหวังความท้อใจนั้นเนี่ยกัดกินหัวใจของเราให้เราอ่อนแอได้ แต่สิ่งที่จะช่วยเราทำให้เราสามารถที่จะฮึดและมีกำลังขึ้นมาได้คือ เมื่อเราหวนคิดถึงความจริงว่าทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้นอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า สิ่งที่จะทำให้เราสามารถที่จะมีกำลังขึ้นได้คือการที่เราเองจะ ไม่ให้ความสิ้นหวังนั้นมากัดกินหัวใจเรา ด้วยการที่เราจะต้องไว้วางใจ ในการทรงสถิตอยู่การทรงนำของพระเจ้าในชีวิตเรานะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำเมื่อเราเผชิญความรู้สึกอ่อนละอาใจ เมื่อเราเกิดความรู้สึกท้อใจ เมื่อเราเกิดความรู้สึกสิ้นหวัง เมื่อเราเกิดความรู้สึกว่าสันติสุขในจิตใจของเรานั้นหายไป เราควรทำอย่างไร เราควรที่จะอยู่กับความรู้สึกนั้นต่อไปหรือเปล่า นะคะ จริงๆแล้วเราทุกคนรู้ว่าเราไม่ควรอยู่ในความรู้สึกนั้น หรือเราไม่ควรให้อารมณ์ความรู้สึกนั้นเนี่ยอยู่กับเรานานนะ เราควรที่จะจัดการกับความรู้สึกนั้น ดังนั้นนะคะในพระคำพระเจ้าในพระธรรมลูกานะคะบทที่ 18 ข้อที่ 1 พระเยซูคริสต์จึงหนุนใจสาวกของพระองค์ในขณะนั้นเมื่อสาวกของพระองค์นั้นเผชิญความอ่อนละอาใจ ความสิ้นหวังความท้อแท้ใจนะคะ พระคำพระเจ้ากล่าวไว้ดังนี้นะคะ บอกว่าพระองค์ตรัสคำอุปมาเรื่องหนึ่งให้เขาฟัง เพื่อสอนว่าคนทั้งหลายควรอธิษฐานอยู่เสมอ ไม่อ่อนละอาใจ ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำเมื่อเราเผชิญความทุกข์ยากลำบากคืออะไร ก็คือการอธิษฐาน คือการอธิษฐานต่อพระเจ้า เพื่อที่เราจะสามารถที่จะ จัดการกับความอ่อนละอาใจนั้น จริงๆแล้วเราไม่ควรที่จะให้เหตุการณ์นั้นเนี่ย บานปลายถึงขั้นที่ทำให้เราอ่อนละอาใจ คือเมื่อเรามีปัญหาทุกอย่างเราควรที่จะนำมากราบทูลฝากไว้กับพระเจ้าอธิษฐานต่อพระองค์ และเราก็ต้อง ทำในหน้าที่ของเราอะนะคะ และสิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องไว้วางใจในการที่พระเจ้าจะทรงนำ เพราะแน่นอนว่าพระองค์มีแผนการที่จะช่วยเรา แน่นอนในเหตุการณ์ทุกๆเหตุการณ์ในชีวิตเรานะคะ โดยเฉพาะปีนี้เนาะก็เป็นช่วงเวลาช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่เราทุกคนล้วนมีความวิตกกังวลน่ะ และเราก็รู้สึกว่าโอ้ยปีนี้ทำไมมีแต่ปัญหานะคะ บางครอบครัวก็เจอปัญหาไม่เพียงแค่วิกฤตของ โควิดเท่านั้น ไม่เพียงแค่เรื่องเศรษฐกิจเท่านั้น ไม่เพียงแค่ในเรื่องของการทำมาค้าขายเท่านั้น แต่ยังเจอเหตุการณ์ที่ มันไม่น่าเกิดขึ้นได้เลย แต่ทำไมต้องมาเกิดขึ้นกับเราอะไรเงี้ย และเราก็รู้สึก เหนื่อย อ่อนแอ อ่อนละอาใจ มันเป็นเหตุการณ์ที่แน่นอนเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกได้อยู่แล้วเนาะ เพราะมันเป็นเรื่องของกิจวัตรประจำวันของเรา แต่สิ่งที่อยากจะหนุนใจพี่น้องผ่านพระคำพระเจ้าก็คือ เมื่อเราเผชิญเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่เข้ามาและมีผลกระทบในด้านลบในชีวิตเรา เราควรที่จะ มอบเรื่องราวเหล่านั้น ฝากไว้กับพระเจ้าในทุกๆเรื่องด้วยการอธิษฐานกับพระองค์ และขอพระเจ้าประทานสันติสุขให้กับเรา และขอพระเจ้าให้เรามั่นใจถึงการทรงนำของพระเจ้าในเรื่องนั้นหรือเรื่องต่างๆที่เราทูลต่อพระองค์ เพราะว่าเราจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยพระเจ้าก็อนุญาตให้เหตุการณ์บางอย่างที่เราไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเกิดกับเรา เกิดขึ้นกับเรานะคะ เหมือนเรามาดูในพระคำพระเจ้าในหลายๆเรื่องเนี่ยเราเห็นว่าผู้ชอบธรรมทำไมยังเผชิญความทุกข์ยากลำบาก คนที่รักพระเจ้ามากๆเลย แต่ทำไมพวกเขาถึงเผชิญความทุกข์ยากลำบาก ทำไมพระเจ้าอนุญาตให้เหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นกับพวกเขานะคะ อย่างเช่นดาเนียลเนาะ ดาเนียลเป็นบุคคลที่รักพระเจ้ามากๆนะคะ ดาเนียลและเพื่อนๆของเขาเนี่ยรักพระเจ้ามากๆเลย ตั้งแต่เราเริ่มต้นอ่านเรื่องราวชีวิตของพวกเขาเนี่ยเราจะเห็นว่าพวกเขารักพระเจ้ามากๆ แล้วเขาก็รักษาชีวิตของเขาอยู่ในความชอบธรรม อยู่ในความบริสุทธิ์ ทำสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้า แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่าคนที่รักพระเจ้ามากๆแบบนี้เนี่ย พวกเขากลับยังต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ ถ้าในความรู้สึกเราก็คือไม่น่าเผชิญเนาะ อย่างเช่นดาเนียลเนี่ย เขารักพระเจ้าและเขาก็ดำเนินชีวิต ทั้งต่อหน้าพระเจ้าและต่อหน้า คนทั่วไปเนี่ย เขาก็เป็นคนที่ บริสุทธิ์อะค่ะ ไม่มีข้อบกพร่อง ก็คือหมายถึงว่าเขาก็รักษาสิ่งที่เขาควรทำ เขาก็ทำดีตลอด แต่ทำไมเขาถึงถูกโยนลงไปในถ้ำสิงโต พระเจ้าไม่รักดาเนียลหรอ ทำไมพระเจ้าให้อนุญาตให้ปัญหาเกิดขึ้นกับเขา หรือรวมถึงเพื่อนๆของเขาทั้ง3คน ทำไมพระเจ้าถึงให้พวกเขาถูกโยนลงไปในเตาไฟ ทั้งๆที่เขาทำสิ่งที่ดี สิ่งที่ถูกต้อง พระเจ้าไม่รักเขาหรอ เปล่าเลยนะคะ ถ้าเรามาดูพระคัมภีร์เนี่ย เราจะเห็นว่าแม้ว่าพระเจ้าอนุญาตให้พวกเขาเผชิญกับเหตุการณ์ที่มัน ไม่สมควรที่จะเจอ เหตุการณ์ที่ เราไม่อยากจะเจอ แม้ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับปัญหา แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือ พระเจ้าอยู่กับพวกเขา และพระเจ้านำเขา ไม่ใช่ว่าพระเจ้านำดาเนียลไม่ให้ถูกโยนลงไปในถ้ำสิงโต แต่พระเจ้าช่วยกู้เขาในขณะที่เขาอยู่ในถ้ำสิงโต เพื่อนๆของเขาก็เช่นกัน พระเจ้าไม่ได้หยุดกษัตริย์ไม่ให้พวกเขาถูกโยนลงไปในเตาไฟ พวกเขาเผชิญเตาไฟที่ลุกไหม้ แต่พระเจ้าอยู่กับเขาในขณะที่เขาอยู่ในสถานการณ์นั้น และพระเจ้าช่วยเขาในขณะที่เขาเผชิญกับปัญหานั้นอยู่ ดังนั้นเช่นเดียวกันปัญหาที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่รักเรา ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่ได้อยู่กับเรา ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่ได้อวยพรเรา แต่พระเจ้าจะนำเราให้เราสามารถก้าวผ่านและเห็นการทรงสถิตอยู่และการช่วยกู้ของพระเจ้า ในขณะที่เรายังก้าวเดินอยู่ใน อยู่ในความทุกข์ยากนั้น พระเจ้าจะช่วยกู้เราในขณะที่เราอยู่ในเหตุการณ์ที่ยากลำบากนั้น นะคะนี่เป็นสิ่งที่เป็นบทเรียนให้กับเราทุกคนเนาะที่เราเองจำเป็นจะต้องไว้วางใจในพระเจ้าและไม่อ่อนละอาใจเพราะพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับผู้ที่รักพระองค์นะคะผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์พระองค์สถิตอยู่กับเรา ดังนั้นสิ่งที่เราควรที่จะกระทำคือไว้วางใจในการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าและอธิษฐาน ต่อพระเจ้า ในทุกๆเรื่องเพื่อที่เราจะไม่อ่อนละอาใจ ไม่ท้อแท้และไม่สิ้นหวัง แต่เราจะมีความหวัง และมีกำลัง ในพระเจ้าของเรา อีกบุคคลหนึ่งนะคะที่เราเห็นชัดเจนมากเลยอีกบุคคลหนึ่งคือโยบเนาะโยบเองก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่เขา รักพระเจ้าและดำเนินชีวิตอยู่ ในทางของพระเจ้าแต่พระเจ้าก็อนุญาตให้ซาตานทดลอง พระเจ้าก็อนุญาตให้ปัญหาเกิดขึ้น กับเขา สิ่งที่เราควรจะทำก็คือไม่เพียงแค่ไม่อ่อนละอาใจนะคะแต่สิ่งที่เราควรจะทำคือไม่ทำผิดต่อพระเจ้าแม้ว่า เราจะอยู่ในสถานการณ์ที่มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ดีในชีวิตเราก็ตาม แม้ว่าเราเผชิญปัญหาความทุกข์ยากลำบากเราก็ยังคง จะต้องรักษาความบริสุทธิ์รักษา ความถูกต้อง นะคะรักษาชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้าอยู่ เหมือนโยบเนี่ย โยบนะคะแม้ว่าเขาเผชิญเหตุการณ์ที่เจ็บปวดทั้งกายใจ หมดทั้งหมดที่เขามี จะต้องสิ้นไปแต่เขาไม่ต่อว่าหรือไม่ทำผิดต่อพระเจ้าเลย ดังนั้นสิ่งที่เราควรที่จะรักษาไว้ก็เช่นเดียวกันคือการรักษาชีวิต เรากับพระเจ้าให้มั่นคงไว้ไม่ว่าเราจะอยู่ในเหตุการณ์ไหน อย่าให้เหตุการณ์นั้นทำให้เราต่อว่าหรือโทษพระเจ้าหรือทิ้งพระเจ้าหรือ ทำผิดต่อพระเจ้านะคะแต่ว่าสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำคืออธิษฐานกับพระองค์ยิ่งเจอปัญหายิ่งต้องอธิษฐาน แม้ไม่เจอปัญหาเราก็ควรที่จะอธิษฐาน ต่อพระองค์อยู่แล้วแต่เมื่อยิ่งเรามีปัญหาเรายิ่งจำเป็นจะต้องยิ่งเข้าเฝ้าพระเจ้าเพราะถ้าเราไม่เข้าเฝ้าพระเจ้าแล้วก็นะเราจะสามารถที่จะ อ่อนละอาใจและทำผิดต่อพระเจ้าดังนั้นเช้าวันนี้จึงอยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะคะให้เราเองที่จะไม่อ่อนละอาใจแต่ให้เราไว้วางใจในการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าวางใจพระเจ้าแม้ในสถานการณ์ที่พระเจ้าอนุญาตให้ปัญหาเกิดขึ้นเพราะผ่านปัญหานั้น ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่อยู่กับเราแต่ผ่านปัญหานั้นพระเจ้าจะนำเราให้เห็นพระคุณของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเรามากกว่าเดิมนะคะเราอธิษฐานด้วยกันเนาะ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณความรักพระเมตตาของพระเจ้าที่พระองค์มีต่อชีวิตของเรา เรารู้ว่าพระองค์สถิตอยู่กับเราทั้งหลาย แม้ว่าบางครั้ง เราจะต้องเผชิญเหตุการณ์บางอย่างที่เราไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องเผชิญเหตุการณ์นี้ แม้บางครั้งเรามีความวุ่นวายใจมีความรู้สึก สิ้นหวังกับบางอย่างแต่พระเจ้าทรงเป็นกำลังของเรา ดังนั้นไม่ว่าเราจะเผชิญกับเหตุการณ์ใดขอให้ชีวิตของเรานั้นจะไม่ละพระองค์ ไม่ ละเลยในการที่จะอธิษฐานต่อพระองค์ ขอพระเจ้าทรงนำเราทั้งหลายที่เราเองจะยิ่งติดสนิทกับพระองค์เมื่อเรามีปัญหาหรือเผชิญกับเหตุการณ์ที่เป็นความทุกข์ยากลำบากของเราเราจะยิ่งเข้าเฝ้าพระเจ้าและยิ่งเห็นการทรงนำของพระองค์และยิ่งเห็นพระคุณของพระองค์และยิ่งรู้จักพระองค์มากขึ้นผ่านทุกๆเหตุการณ์ในชีวิตของเราขอฝากพี่น้องของเราเราทั้งหลายไว้กับพระองค์โดยเฉพาะในช่วงเวลาวิกฤตเช่นนี้เรารู้ว่ามันยากมากที่เราจะก้าวเดินไปข้างหน้าแต่เรามั่นใจว่าพระเจ้าของเราอยู่กับเราและจะนำเราสามารถก้าวเดินไปข้างหน้าในทุกๆวันได้เราขอฝากทุกๆอย่างในชีวิตของเรารวมถึงความเชื่อความไว้วางใจของเราที่มีต่อพระเจ้านั้นไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ที่ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ